อี พี นี้มาเริ่มที่ศัพท์ก่อน Ο χάρτης หรือว่า η χάρτης แปลว่า map แปลว่าแผนที่ Το χαρτί τα χαρτιά แปลว่ากระดาษ Το χαρτί υγείας แปลว่ากระดาษทิชชู่ แล้วก็มาผันคำว่า I would like ฉันต้องการ I would like มันจะเหมือนฉันต้องการที่สุภาพขึ้น ฉันต้องการคือ θα ήθελα คุณต้องการคือ θα ήθελες เขาเธอมันต้องการคือ θα ήθελε พวกเราต้องการคือ θα θέλαμε พวกคุณต้องการคือ θα θέλατε พวกเขาต้องการคือ θα ήθελαν ซึ่งคำว่า θα θα อันเนี้ยมันแปลว่าจะ ส่วน ήθελα แปลว่าต้องการแต่เป็นต้องการในอดีต เพราะฉะนั้นถ้าเอา θα มาบวกกับอดีต past simple เช่น θα πηγαίναμε แปลว่าพวกเราอยากจะไป πληρώνω แปลว่าจ่ายเงิน πληρώνω με μετρητά แปลว่าจะจ่ายด้วยเงินสด πληρώνω με κάρτα แปลว่าจ่ายด้วยบัตรเครดิต ถ้าเราจะบอกว่าฉันจะจ่ายด้วยเงินสด จะพูดว่า θα ήθελα να πληρώνω με μετρητά ส่วนคำว่าเงินภาษากรีกใช้คำว่า το λεφτά หรือ τα χρήματα ซึ่งคำว่า τα χρήματα มันจะเป็นพหูพจน์เสมอ Πόσα λεφτά δίνεις στην λαϊκή แปลว่าคุณให้เงินไปเท่าไหร่ที่ตลาดสด ต่อไปเป็นคำสนทนา Εδώ τα καλά πορτοκάλια Here are good oranges ตรงนี้คือส้มดีๆ Στην λαϊκή At market ที่ตลาดสด λαϊκή คือตลาดสด เป็นคำสนทนาสามคนระหว่างมานาวิส กิเดีย กิเดียโซเฟีย แล้วก็กิรอสอันเดียส มานาวิสบอกว่า πάρε πάρε ทางนี้ทางนี้ Come come ทางนี้ทางนี้ Εδώ τα καλά πορτοκάλια Here are good oranges. Δύο κιλά ένα ευρώ.
Two kilo one euro สองกิโลแค่หนึ่งยูโรเอง โซเฟียก็เลยเดินมาแล้วก็บอกว่า Μου βάζετε τέσσερα κιλά. You put me four kilo. คุณใส่เหมือนกับใส่ถุงอะคุณใส่ถุงให้ฉันสี่กิโล Άμε τέσσερα κιλά έτοιμη. Άμε คืออันนี่ประมาณเนี้ยอันนี่ Here four kilo ready. Άμε อ่ะเนี่ยสี่กิโลเรียบร้อย คุณแอนเดรสก็เลยถามว่า Τα μήλα πόσο τα έχεις? How much are the apples? แอปเปิลขายยังไง คนขายก็เลยตอบว่า Ένα και είκοσι το κιλό πόσο βάζω? One one and twenty per kilo. How much I put? คนขายก็เลยตอบว่า กิโลละหนึ่งยูโรยี่สิบเซนต์จะให้ฉันใส่เท่าไหร่ Δύο κιλά สองกิโล Και τρία κιλά ντομάτες για το σαλάτα and three kilo tomato for salad และมะเขือเทศสามกิโลเอาไว้ใช้ทำสลัด แล้วโซเฟียก็เลยพูดต่อว่า Και δύο αγγούρια and two cucumber และแตงกวาสองอัน อ่า Και μισό κιλό κρεμμύδια อ่า and half kilo onion อ่า แล้วก็เอาหัวหอมครึ่งกิโล คนขายก็เลยทวนว่า μισό κιλό κρεμμύδια half kilo onion หัวหอมครึ่งกิโล Και τα αγγούρια κάτι άλλο and cucumber. That's all. และแตงกวา เอาอะไรเพิ่มอีกไหม โซเฟียก็เลยตอบว่า Εντάξει είμαστε. We are okay.
เออ เราพอแล้ว เราโอเคแล้ว Πόσο θέλεις για όλα? How much you want for all? ทั้งหมดคุณอยากได้เท่าไหร่ Είναι δύο ευρώ τα πορτοκάλια. Δύο κόμμα σαράντα τα μήλα. It is two euro. Oranges. Two forty apples. ส้มสองยูโร แอปเปิ้ลสองยูโรสี่สิบเซนต์ Έξι οι ντομάτες. Ογδόντα λεπτά τα αγγούρια. มะเขือเทศหกยูโร แตงกวาแปดสิบเซนต์ Και σαράντα λεπτά τα κρεμμύδια. Έντεκα κόμμα εξήντα ο λαμάσι. และหัวหอมสี่สิบเซนต์ ทั้งหมดเก้าสิบเอ็ดยูโรหกสิบเซนต์ Ορίστε είκοσι. โอเค นี่ยี่สิบยูโร Ένα λεπτάκι. Τα ρέστα σας. แป๊บนึงนะ อ่ะ นี่ เงินทอน Ευχαριστούμε. We thank you. พวกเราขอบคุณครับ แล้วเรามาดูกันว่าใน λαϊκή อ่ะ ใน λαϊκή คือตลาดสดอ่ะ เขาขายอะไรบ้าง Η λαϊκή Market. Λαϊκή έχει μία φορά τη εβδομάδα σε κάθε γειτονιά. ตลาดเนี้ยจะมีอาทิตย์ละวันแถวแถวบ้าน Εκεί αγοράζουμε. ที่นั่นเราซื้อจุดๆ Φρούτα fruit ผลไม้ เช่น μήλα apples apple αχλάδια pears ลูกแพร πορτοκάλια oranges ส้ม μανταρίνια มันดาริน κεράσια เชอรี่ φράουλες strawberry σταφύλια grapes เอ่อองุ่น βερίκοκα apricots ροδάκινα peach καρπούζια แตงโม πεπόνια เมลอน เมลอน อันนี้คือจบผลไม้แล้ว ต่อไป Και λαχανικά and vegetable และผัก เช่น ντομάτες tomato มะเขือเทศ αγγούρια Cucumbers แตงกวา Kremmydia Onions หัวหอม Πιπεριές Pepper พริกไทย Μαγούλια ผักกาด Lettuce ผักกาด
Λάχανα Cabbage กะหล่ำปลี
Καρότα แครอท Πατάτες Potato โทมันฝรั่ง
Ακόμα แปลว่า still แปลว่ายังมีอีก
Έχει ψάρια ยังมี ปลา Αυγά ไข่ Και πολλά άλλα πράγματα และอื่นๆอีกมากมาย Συνήθως είναι πιο φθηνά από το σούπερ μάρκετ και το μανάβικο โดยปกติมันจะถูกกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตแล้วก็ร้านค้าอื่นๆ